ทีนี้เรามาดูว่า นักเรียนมาดูนะ คำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำกับคำมันจะแบ่งออกมากลุ่มคำกับคำกลุ่มคำกับกลุ่มแล้วก็อะไรคะ ประโยคกับอะไร
ประโยคกับประโยค
อยู่กับประโยคค่ะ
ประโยคกับประโยค
ประโยคกับประโยคนั่นเองตัวอย่างที่หนึ่ง เรามาดูก่อนนะ ตัวอย่างที่หนึ่งก็คือว่าเชื่อมอะไรคะ
เชื่อม
คำ
เชื่อม
เชื่อม
คำกับคำค่ะ
เชื่อมคำกับคำก่อนอื่นเรามาถามกันก่อนว่าถ้าคำกับคำนักเรียนเข้าใจว่าอย่างไรถ้าเป็นคำคำมีลักษณะเป็นแบบไหน
ก็คำเช่นว่าพี่หรือว่า
ครูคะย้อนไปเมื่อ
คำคือ
น้อง
กี้แป๊บนึงได้ไหม
แค่คำเดียวที่เข้าใจได้แต่ถ้าประโยคคือคำทุกคำที่มันรวมกันแล้วก็เข้าใจใน
ครูคะ
ก็คือเอาคำกับ
สมบูรณ์
โอเค
ครูคะ
คำมาค่ะครูเช่นพี่กับน้องเชื่อมกัน
เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามเดี๋ยวคุณจะจัดให้วันวันพูดก่อน
ครูคะย้อนไปหน้าเมื่อกี้แป๊บนึงให้หนูหน่อย
ก็ได้เมื่อกี้วันวัน อ๋ออันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อจะจดอันนี้ใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะจะได้จำได้
ที่แรกก็คือที่แรกก็คือให้จดอันนี้แหละเดี๋ยวค่อยจดแต่เดี๋ยว ทีนี้ เดี๋ยว
ให้ส่งสรุปตอนเย็นได้ไหมอ่ะคะ
ให้อยู่หน้านี้ ได้ค่ะทีนี้ทุกคนปิดไมค์ให้ครูก่อน โอเคน่ารักมากเมื่อกี้ทุกคนแย่งตอบ กันทุกคนเลยเก่งมากเลยนะแต่ว่าให้นักเรียนจะจบหน้านี้ก็ได้ เมื่อกี้ถามว่าคำกับคำเอเชียตอบไม่ใช่หนึ่งพระไทยตอบครูก่อนเมื่อกี้คำกับคำเป็นแบบไหนนะ
คำคือคำคำเดียวแต่ถ้าประโยคก็คือคำที่มันมารวมกันแล้วก็เป็นประโยค
อ๋อโอเคคำก็คือเป็นคำคำเดียวใช่ไหมแล้วก็ประโยคก็คือนำมารวมกันแล้วถ้าเอเชียล่ะคำกับคำเป็นแบบไหนนะ
เป็นแบบคำเช่นเมื่อกี้ครูตัวอย่างว่าพี่กับน้องใช่ไหมครูก็เป็นคำแล้วก็เราก็เอามาเชื่อมกันนะครู ก็คำเชื่อม
เก่งมากเลย อ๋อโอเคได้นะคะทีนี้ครูขอข้ามไปหน้านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาจดแล้วกันทีนี้เรามาต่อดูตัวอย่างเมื่อกี้
เอาแบบมันก็ต้องปิดเล่เวลาโรงเรียน
ปิดไมค์ก่อน
แป้ง
พี่ก็นั่งรอ
ค่ะลูก
ปิดไหม
ปิดไมค์ก่อนกฎของเราเราคุยกันแล้วว่า ถ้ามีผู้พูดเราก็ต้องปิดไมค์ก่อน ตัวอย่างที่หนึ่งก็คือเชื่อมคำกับคำซึ่งจะได้คำตอบของเอเชียกับหนึ่งไทยเมื่อ